ครับครับ
เอาน้ำจิ้มพร้อมแล้วครับท่านที่พร้อมเปิดไปนี่
เอาเหลือเวลาอีก
โอ้ยอัน
เว้ย19 นาทีครับ
สุมไฟตะกอนหมูพุ่นน่ะ มานานแล้วแท้
ต้องให้เสียเพิ่นมาเฮ็ดว่ะ
โอ้เออมันสินะมันสิสนาย้อนน้ำจิ้มนี่เด้ทีมโจ
แม่น
ทีมตลกนี่สนาย้อนน้ำจิ้มได้ก่อยว่า
อันนี้ ตอนเอา
เออเออ
ใส่นี่น้ำมันหอยมันเบิดแล้ว
ดี
ซึมเข้าไปในข้างในเบิดแล้ว
โอ้ก็คือว่าปาดซินมันกัดออกพิจารณามันหอยแนวอื่นมามี
ครับ
เสร็จแล้วค่ะ
จากเบิงเด้ของทีมแดนเซอร์นี่ มีแต่แม่ครัวตัวเนี่ยทีมแดนเซอร์เนี่ย โอ้แม่ครัวแม่ครัวอยู่พุ่นบ่ได้
ไก่กระเทย
ไก่กระเทยจิ ป้าดฝีมือแม่
อะไรกับผู้ชาย
ผู้ใดเกียรติตีทางไป
บอกกล้าการันตีดอกค่ะ บอกกล้าการันตีปานใดค่ะ ว่าชุกว่าชุกอันถ้าเราพูดเราการันตีไปภาษีใหม่เด้ เป็นค่ะ ตอนนี้เลยค่ะ เอาอันของหนูก็คงจะไม่รอดแล้วค่ะ แม่ ของหนูก็คงไม่รอดแล้วค่ะรู้เท่านี้
ห่วยกรรมการผู้นี้มาตีข้างเธอเดี๋ยวนี้
มันต้อง
ไม่ได้ตรงนี้
ธรรมดาด้วย
อันนี้ไม่แน่เลย
เปลวไฟมันจะเขาได้หนีลูกรับรองว่าอันนี้เนี่ยนิโกรแน่
แม่อย่าพูดอย่างนั้นสิ
เออครับ
หนูรู้เท่านี้เลยนะ
ก็คือว่ากรรมการวินิจฉัยแล้วว่าแม่
แม่ของหนูรู้เท่านี้เลยนะ
ไหนพี่
สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร แต่ว่ากับว่านาหลอดดอก
รอลุ้นครับพี่น้องครับ
อยากดูของคอนวอยค่ะเขามั่นใจมากเลยอ่ะ
จะดูของคอนวอยเหรอ
ใช่เออไม่
พ่อหมายไปเลย
เดี๋ยวเปิดเพราะว่ารู้สึกว่าเขาจะมั่นใจเหลือเกินว่าไก่เขาจะชนะนะ
ไว้เชี่ยมมาแต่นครหวันเลยนะนั่น
เดี๋ยวเจอไก่วิเชียรบุรี
ใช้หมักก็ได้แชมป์ก็เป็นหมายเหมือนเดิม
ใจไปหลายกูมูบอก
โอ้โหเลยว่าสวงอีเรียกไก่ เอาวางไหนบอกต่อมาดิ
เอาน้ำ โรยใส่
ไปพร้อมน้ำจิ้มกับพร้อมแล้วพร้อมก้อนมูเอาทางเดียวก้อนมู
เย็น
เอาไปเห็นกันว่ากันใจว่าผู้เห็นว่ามันใจว่าคนสงสัย
เปิดสุดท้ายก็ได้ตัวเดียวนี่
เอาทีมที่ยังไม่เสร็จ
มันจากสีเสื้อไผ่
ทีมคอนวอยว่าไงเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วเอา คอนวอยอ่ะทั้งหมด
นี่เด้อพี่น้องครับผม
มันเด้อลูกเอ้ย
เป็นไรกันรอชมด้วยครับนี่แหละ
เอาทีมผู้บริหารว่าไง
บู
ทีเพิ่น
สารอะไรนะที่ ไม่สารอะไรที่เขาเชื่อมไอ้เขาเคลือบโลน่ะ ไก่ตัวนั้นแหละ
ไก่สารเคมีตัวนี้
สารอะไรที่เขาเคลือบโลหะสารอะไรสารใบอ้อยอะไรนะ นั่นแหละไก่ตัวนั้นแหละ
ร้อนอยู่
เรื่องเอ้ยบาทจะนี่เนาะมาใครจะเปิดก่อน เดี๋ยวพร้อมกันเจ้ะ
นี่ก็เปิดไล่ไปไล่ไปไล่ไปรถ
ไล่ทีละอันตัวซิมทีละอันตัวพ่อ
บอกก็จะเสียเอาวางวางแล้วก็ซิมเลยดิ
อ๋อเปิดพร้อมกันเบิด โอเค
ต้องไล่ตามลำดับ
ตรงไหนตามลำดับอันนี้อันที่หนึ่งนี่นี่
เขาบ่ได้พ่มน้ำบ่นี่
ไม่ได้เปิดก้อนก่อน
ให้พอทุ่นเปิดเลยครับ พอทุ่นเปิดก่อน
อันดับหนึ่งแล้วครับ เปิดก่อนไหมครับ ทีมผู้บริหาร ตามเบอร์ด้วยครับ
กล้องวันนี้กรรมการ
เว้ยทีมผู้บริหารนี่แห่แพ้ฟ้ารถเอาคู่เรือน้ำมาใส่
เสียสละเด้
อ๋อเสียสละปีปีเบิร์ด
ปีเบิร์ดเว้ย โอ้ย
น้ำจิ้มมาแล้วน้ำจิ้มมา โอ้ยคือจะได้ยังบ่เห็นน้ำจิ้ม
ทีมจ่าลอยกับความระบาดนี่พี่น้อง
เปิดก้อนบ่
เปิดก่อน
ตามเบอร์ตามเบอร์
เอาอะไรมา20 1 2 3มาแม่
กรรมการ เอามา
ก่อน
เปิดมาประสูบจักตัวเลยอยากไงเด้อเลย ยัง
บ้านไผ่ขายหน้าลูกไอ้ต้มมันหัวร้อน
ผมพี่น้อง
เอาทุกทีมนะครับ ตอนนี้ก็คงจะนะครับเสร็จ สมบูรณ์แบบทุกๆทีมเลยนะครับ ก็เวลานะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ 30 กว่านาที เกือบ 40 นาทีนะครับ โดยประมาณ
ได้ทำการ
เอาเดี๋ยวตอนนี้นะครับ กรรมการจะแจ้งประชาสัมพันธ์ให้ทุกทีมได้รับทราบว่านะครับ ก่อนอื่นขอเปิดไก่ก่อนนะครับ เราจะเอาตามทีมที่นะครับเสร็จก่อนนะครับ ให้เกียรติทีมที่เสร็จก่อน เราไปลุ้นด้วยกันนะครับ เรามาลุ้นด้วยกัน ห้ามโฮเด้อนะครับ ห้ามโฮ
เอาพี่น้องครับ ไปเบิ่งของทีมตลกพี่น้อง
ขอเชิญคณะกรรมการผู้ตัดสินโดยตรงเลย เสื้อลายๆ นี่
โอ้ เสื้อลายๆ นี่เนาะ
นะครับ ผมจะเป็นที่ปรึกษา
ครับ มาแล้วครับ
เดี๋ยว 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 ก่อนอื่นอย่าบังไฟครับ อย่าบังไฟ อย่าบังไฟ กรรมการทางนี้ครับ
ให้กรรมการวิเคราะห์ก่อนไหม
วิเคราะห์อะไรครับ
วิเคราะห์ตัวไก่ตัวนี้ วิเคราะห์ตัวไก่ตัวนี้ว่า ใช่
บ่ได้เปิดง่ายดอก
ว่าไก่ตัวนี้จะเป็นลูกครึ่งหรือนิโกร
โอเค เอาได้ได้ป่ะ
เดี๋ยว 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 ฟัง ฟัง ฟัง
ลูกครึ่งคือพอดีนะ
ไก่ตัวอื่นไปซ่อมเบิ่งไก่เจ้าของนี่แหละฮะ ก็เพิ่นใส่ <laughs> ฟังสนุกไป นี่บ่ครับตัวแทน เอา อย่าบังไฟครับ อย่าบังไฟ อย่าบังไฟ มา ผู้ใดตัวแทน อันนี้คือทีมแรกครับ ทีมตลกใช้เวลา 20 นาที เอา มา เอา เปิด เปิดแล้ว ห้ามกระดุกกระดิก ห้ามขยับนะครับ พี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยว ลุ้น
เอา ลุ้นกัน
ลุ้น
ค่อยๆ
เฮ้ย
ขึ้นดีๆ
เฮ้ย
ไก่
วัน
ไก่ตามไก่ได้ลูกพี่
เฮ้ย
ค่อยๆ ค่อยๆ ลูกพี่
ไม่ ไม่ เฮ้ย
ขึ้นเลย ขึ้นเลย ไป ไป
โอ้
ได้การ ได้การ ทีมตลก
โอ้ กรรมการ เอา เดี๋ยว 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 ให้กรรมการดู ไม่ต้องทาย เดี๋ยวดูเฉยๆ อยู่ในใจ อยู่ในใจ
กรอบนอกนุ่มในหรือเปล่า
เสียว่ายกมือ
เอาเอ็กซี่ เดี๋ยว ให้กรรมการตรวจสอบรอบตัวก่อน เอา ดูดีๆ อันนี้ 10 คะแนนนะครับ อันนี้ 10 คะแนน ดูเฉยๆ 10 คะแนน อันนี้ เอากะต้องย่างให้อ้อมนี่ครับ กรรมการ ย่างให้อ้อม ย่างให้อ้อม บ่ได้เกี่ยวกับผู้ใด ต้องย่างให้อ้อม โอเค เห็นหมดยังครับ เห็นหูกิ่งปิงยัง
ได้การ ได้เห็นได้กินข้าวแลงแล้ว ได้เห็น
โอ้ บ่ผิดหวังดอกเขา อุ่นใจดอก มันบ่ได้ฮอด เดี๋ยว
เดี๋ยว ว่าตาย ว่าตาย เจ้าเงี้ย
เอา ทีมที่สองอย่าบังไฟครับ ทีมอะไรครับ
ทีมแม่ครัว
ทีมแม่ครัว มากรรมการ เอา เดี๋ยวเบิ่งนะ
แม่ครัว เอา ตายว่าบาดเนี่ย เพราะว่ามันพังเสยอ่ะ
ทำไมเด้อ เดี๋ยวเอาเฮ็ดดีเสยอ่ะ
เอามา 30 คะแนนครับ เอา ลุ้นครับ แม่ครัว ลุ้น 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 โอ้โห
ลุ้นพี่น้อง ลุ้น ลุ้น ยายพวง
ลุ้นนำกัน
แม่ครัว
เอา เอา เปิด ไม่ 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 เหลียงไม่เหลียง
โอ้ย เปิดเถอะ
30 คะแนน
ลุ้นกันลุ้นอะไรอีก
ไปแล้วพี่น้อง เปิดแล้วครับ เปิดแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่
มานี่ เบื้องหน้าผู้ย่าง
ไก่
โอ้
ไก่ตัวนี้หนังไปใส่เบิด
ปาด
หนังมันไปใส่เบิดไก่ตัวนี้
ว่าฟิตมันไหนค่ะ
เอออันนี้ทีมแม่ครัวเอากรรมการ commentator เอาย่างอ้อมย่างอ้อมย่างอ้อม ย่างอ้อม
เปิดไฟแล้วเนี่ย
ย่างอ้อมย่างอ้อม
ต้องรอดูรสชาติก่อน
คิวอย่างตัดสินไม่ได้นอกจากกรรมการ
คิวปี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 คิวคนอย่างหรือคิวคนอบ
เป็นอยากน้ำกรรมการเย่วะ ที่พิษกระบุนนะ เอาทีมที่สองผ่านไป โอ้
พูดทีมที่สาม
ถอยถอยถอยอย่าบังอย่าบังไฟ
ตามนักดนตรีมา มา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 
เป็นตาได้กิน
โอ้ ธรรมดาตัวนี้
หอดที่มาแล้วหอดที่มาแล้ว
บังไฟ
โอ้ยพอพิษกระบุนเลย เออได้กินอ่ะ
หอดที่มาแล้วหอดที่มาแล้ว
ทีมที่สอง
มีการอุดตูดพร้อม
ที่สองคิวนะมันขาด
โอ้แสดงว่าเพิ่นมีสูตรของเพิ่นบ่ให้มี
เรียนเชิญคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติครับ
มาเดี๋ยวนะครับให้กรรมการกำลัง มี commentator เข้ามาครับเอามาลุ้นนะครับพี่น้องมาลุ้นไปลุ้นด้านข้าง เอาด้านไหน มานะครับกรรมการมาพี่น้องอันนี้ทีมอาจารย์นักดนตรีที่3ใส่เวลาเอา ตึงเบิดบางหันทีมก่อนเนี่ย24อันนี้ทีมนี่25นาทีเอา1 2 3
เปิดเลยเปิดเลย
นักดนตรี
หนึ่งสองสามเปิดเปิด ทีมนี้แหละเป็นตาย่านกูมู
โอ้โอ้โอ้
ว้าว
กันแล้วก็แม่ครัว
นั่น อย่าออกความคิดเห็นให้กรรมการย่างรอบก่อนมา กรรมการย่างรอบมึงดู โอ้ย นี่แล้วบางเทียมันบ่คือจังโมเฮาคิดเด้ น้อยอย่าไปย่องกัน อยู่ที่กรรมการมาทีมที่สามมาแล้วมา
นายกนายก เอาครับตูมเปิดนายกนายก
โอ้บ่มาหิวเขาแล้ว
มันจะบ่บังไฟ อย่าบังไฟลูก
มามามาบัดนี้มา
โอ้เร็ว
ทีม ลุงตู่ <laughs> มาพี่เอากล้องมาหันหน้าไปทั้งบัดมาเอาใช่ละกรรมการเฮามาแม่ เอาซ่อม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 เอาให้เปิด
ตูนผู้เปิด
เอาเด้อเอาเด้อเอารุ่นทีมเดี๋ยวก่อนทีมคอตุมใช้เวลา26นาทีเอาเปิดเปิด
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
เฮ้ยแง่บ่แง่แง่บ่แง่ดำบ่ดำ
อาจารย์ดนตรีเขาไม่เห็นของ
โอ้โห
โอ้ เบิ่งหัวคนกับหัวไก่วันนี้
สวัสดีครับ
โอ้ยอุตส่าห์ฮัลโหล ฟัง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 เด้อ กะย้อนเราไปเรียกก่อนหมู่เราเรียกตัวใหญ่กว่าหมู่ มันเลยสุกยากกว่าหมู่เจ้าอย่าเรียกดี
ตัวใหญ่มันมีสองตัวเนี่ยมัน
เราเรียกก่อนหมู่เนาะ
มีสองตัวเนี่ย
โอ้ เออมันยังดีอยู่มันบ่ใหม่
มันตายไปล่ะ
มันตายแล้ว
ถ้าแบบนี้จะเอาขึ้นโต๊ะไหมเอาปิ๊บงุมแล้วเผาต่อ
กินยากน้ำกรรมการเนี่ยวะ
กรรมการกล้าซิมซ้ำบ่
ต้องซิมเนี่ยกรรมการอ่ะบ่ซิมบ่ได้ เอามามามาเดี๋ยวทีมที่ห้าทีมศิลปินใช้เวลา20จะบังไฟ มากรรมการเฮาโอ้ยสร้างความตระหนักใจให้กับคณะกรรมการไปอย่างมากมายเลย เมื่อเห็นไก่ตัวที่ห้า ตัวที่สี่
ตัวใหญ่มีอยู่สามตัวมันนี่กู
เพราะว่าเขาจะมาตลาดด้วยเหรอ
ใช่ล่ะใช่ล่ะผู้เปิดมาเนี่ยกรรมการ
เอาใช่ละผู้เปิด
โอ้นี่ว่าผู้เปิดเอาฟังละ เดี๋ยวเด้อ
อย่าให้มันแพ้เขาเด้อ
รุ่น
ศิลปินผู้ชาย
โอ้มือนี่บ่ต่ำกว่า30ช่องครับต่อกัน
ยก
ครับขอวังสามหมอพี่น้อง1,200กว่าท่านครับแค่ครับซอยกันเบิ่งไก่ตัวที่หกเฮ้ยเฮ้ยโอ้
สูตรสุรินทร์สูตรบุรีรัมย์ศรีเกษ
ใช่ก่อน
บุรีรัมย์บุรีรัมย์ทันครับ
สูบทัดทันสูบทัดทัน
กับบุรีรัมย์ร่วมกันออกมาเป็นช่วยศรีสะเกษ
โอ้ไก่
โอ้ถึงบ่ครับนี่
มันสูงกว่านี่สูงกว่านี่
สูงสูงครับ
แน่นอน
เดี๋ยว อันนี้แค่ข้างนอกนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรวจสอบก็ต้องได้เลยครับแค่นี้หน้าตา
ไก่ศิลปินปีกคือมาหาย ไก่เด็กวัว
นั่นโอ้ยส่องส่องนะครับเด้อกรรมการเอา
เดี๋ยวขึ้นโต๊ะขึ้นโต๊ะจะเห็นครับ
โอ้ยเบิ่ง เอาส่องไฟเห็นกรรมการบ่ธรรมดาดิใส่สายตา
เอาทีมต่อไป
ฟังดีๆนะเอาฟังดีๆครับคณะกรรมการนะแต่ผัวยืนอยู่2 เมตรก็ยังเหลียวว่าคอยเห็นอยู่ วันนี้
เอาพี่ขึ้นโต๊ะจะเห็นอีกรอบนึง
เออ บ่ได้แกงนี่ <laughs> มา เอาพี่น้องครับ
จับมือเนี่ยจับมือเนี่ยจับมือเนี่ย
เอาสีก่อน
ไก่เขาคืองาม
เอาสีก่อน
ไก่เขาคืองามแท้ไก่เขาคืองามแท้
เอาสีก่อน
จังไงก็ว่ากันเด้อ
อยู่ กรรมการกำลังขึ้นน้ำผัวอยู่ เอาเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไก่หัวนี่โก
โอ้ย พี่น้อง
แม่นอบไก่คืออบกามาดำแท้
มันไปแลนด์ไหมหัวตะมา
ก็ว่าดี ไก่กระเทยแม่นบอกโอ้ยเนาะ
มันไปแลนด์ไหมหัวจนหัวอก
ได้ล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคณะกรรมการวิเคราะห์ไก่ตัวนี้มันดากบาน พวกนี้ต้องไปลงนะ
ลงหน้าดาทองไก่
สองคน
เออสองคนเจ้าเอาพร้อมไปครับเอาอย่าบังกรรมการครับมากรรมการมาทางพี่เดี๋ยวมาใกล้นี่เอากล้องขึ้นไปกรรมการแล้วพี่
มันตัวใหญ่
มาหาข่อยแผ่มา
แต่ของให้อย่าให้ใกล้
เอาแม่กล้องแม่นี่ไหม นี่แม่กล้องแม่มานี่มานี่ โอ้ยก็ให้เอ็มเปียแล้วเอ็มวางไปเลย
นั่น
เอาเปิด
เออเอาเดี๋ยวกรรมการท่านนี้พร้อม
กรรมการเพียกที่อยู่
ไม่ได้กรรมการคือจังน้ำหาแต่กันเลย
มันหนาหนาวดิ
ว่าหน้าหนาว
เขาต้องรุ่น
เปียกได้ไหม
ได้เอาพร้อมหนึ่ง สองแม่งก็ได้กินน้ำมันกัดปะ
สองคู่
สามเฮ้ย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 มาเร็ว
พ่อไหมพ่อไหมไก่พ่อไหม
อยากรู้ว่าเป็นน้ำหยังนี่ละซุ่มโลมากไปเรียกก้อนหมูทั้งสองตัวน่ะซุ่มตัวใหญ่น่ะ
ไก่พ่อใหญ่หมา
โลมากโลมเพิ่นเอาไปเอาตัวใหญ่ไหมเขา
พูดแล้วสูตรมันสูตรมัน
โอ้เป็นสูตรเป็นสูตรของเขาบ่
ไก่อบขมิ้นไก่อบขมิ้น
อันนี้ลองชิมน้ำจิ้มก่อน
เอาพี่น้องครับตอนนี้นะครับไก่ตัวสุดท้ายนะครับก็เป็นของตัวแทนของทีมผู้บริหาร ซึ่งเป็นตัวใหญ่ตัวที่3ที่เขาเลือกก่อนเพื่อนอีกต่างหาก
พิเศษอีกต่างหาก
แล้วก็แนวอบก็หนามากเลยนะ
เก็บยากสิไปล่างแนวอบอีกเนี่ยมันสิไปไล่ขาเขาไปล่างแนวอบอีกนะ
ขัดนะ
เอาฟังก่อนฟังก่อนวันนี้ใช้เวลาทั้งหมด 35 นาทีสุดท้ายเพื่อนนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวพิเศษ เพราะว่าเครื่องอบสั่งตรงมาจากมาข้ามโขงมาอย่างนี้นะครับ เครื่องอบเครื่องนี้
ไปไกลไปผมนะ
แพงกว่าเบิ้งกะหูเดี๋ยวเออเอามาครับมาเอาพี่น้องครับเดี๋ยว
จับข้างบนเลยสิพี่เล็กมาบอกเลย
นี่ครับนี่
โอ้ยเบิ่งแต่สุดเปิด
ค่อยโยกกันเด้อ
เอา one two
เดี๋ยวตั้งแต่สุดกันเน่านะแม่ไก่
เอาหนึ่งสองสามเฮ้ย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 
ถ้วยยังมาใส่อีกวะเนี่ย
อุ้ยอุตส่าห์บอกว่าอย่าเอามาเจ้า โอ้ยเห็นไป
แค่ฟ้าวเลยครับเพราะว่าใส่ของหลวง
ปั๊มแพ้ปั๊มแพ้
กรรมการย่างอ้อม
เนี่ยมันมีตัวใหญ่สามตัวบักโลกหลายแต่ละสามคน
เอามันมีหมองชิมอยู่มันมีหมองชิมอยู่
ปีไปบางคุ้มครับ
เอาโอเค คะแนนรู้แล้วให้คะแนนเลย เอาอย่างนี้ใครที่สุกแล้ว